อ่ากำลังโคดส่วนนี่ยังขายวะใช่คุณมี มันยังอน,นั่นจะเห็นเจ้าองอนนี้มันนี่อันนี้มันยังอนั่นอยู่มันบนลนอลนตนี้มันออลุล้เอาดู้วโอ้สายดีสบายดีสายดีมาอนี้มาซื้อหมากเพชร เพราะว่าแม่บ้านสั่งเอามากเพ็ดบิดเอาไมา้ส,สดๆอยู่สวนเพิ่นนี่เพิ่นกำลังกำลังขามีอะ่รสบายทำลูกค้าเลยไหมสบายดีเอฟซีห <c oughs> มากเพ็ดนี่ขายได้แล้วบ่นี่เออต้องเก็บขายน่นั่นบิดแม่น่ะโทรหทนปินั่นแม่เอเบิ้งนั่นโอ้ยบ่ขายมากเพ็ดวะนี่นะ ทั้งเก็บมาเด้อาได้บักเพชรสดเพชรสดบิดไไหตะบิดไหมตรงละหาตรงละิบตรงละหด้นตรงลหาิบอนี่กัเจเน่โอ้ปิดกระัปิดรงเพชร เวลาปิดก็ต้องเบิรงคันเขาปิดนั่นไปว่ามันไปเด็ดนั่นมันจะมีูเด็ด<ม>ยอดมันแล้วม่ได้ปร,ปรงุงผลไม้เราต้องเก็บเด็แล้วว่าต้องมีต้องมีควดมันความนี้เรบโเหียวไว้แล้วว่าเราต้องดิดต,ตามวางมันนั่นะบางบคนก็เจ้าดึงป,ปงูนแล้วลายใบยอดมันออกเบิ้นนั่ปรุงใหม่นั่นเด็ดมากเพชรมากเพชรส่วนส่วนนี้นะรับรองเพชรรถ เพชรแปลว่าใส่ตามคุงสองสาหน่วยนี่พอดีละอ่าพอดีกินสำหรับเขาดอกว่าเพชรว,ว้าให้ว่ให้แบบว่าจ่ใจเลยนะไทยอยากได้กทด็ทัดมาเนอทัดมาเจ้าของสวนพันละเธอซับเท่าไรฝากมากหกแปดสองเีองห้าห้าสองหกสี่เก้าแได้แท็กมาโอเค โทรมาหาเพื่นเอ้อจากได้อนามักเพีรเดียวนี่คือว่าเราซื้ออยู่ห้านอยู่ห้านเวียดห้านอย่างห้านท่านเอซียเขานะทงละซื้อทงละดอนบอลสิน่ะสองสามดอนได้สิบได้สิบก็นหน่วยเท่านั้นล่ะแต่ว่ามาซื้ออยู่ส่วนเรานี่คุ้มค่าที่สุดพี่น้องเลยละาุดออร์แกนิก ผักบุ้งเนี่ยผักบอกงสิตาณาตัดสุกนี่วะตอนน้าเราบุตัดมันสุกนี่บสิตัดซุกเป้านเสาร์นี่แหละประมาณสุกเสาร์นี่ตัดเนาะส่วนผักบุ้งเพิน่นใครอยากได้ผักบุ้งกะทัดมาเด้อส้มบักเซียนเด้ส้มบักเซียนน่ะส้มบักเซียนเ็น้อวมันไอ่าส้มผักเซียนก็มีเดออ้อวันเสาร์นี่ไปยังได้กะด้มันอ่ามาจองไว้เด้อพรีออเดอร์ไว้กระสันบ่ทัน วันเสาร์นี้เนอพี่น้องวันวันเสาร์นี้พันธิ์ส้มคั้นส้มผักเซียนต้องโทรมาจองไว้เส่นบัวหันเ,เพราะว่าขายดับขายดีเนอะพันเห็ดแซ่บเพราะว่าขาประจำขึ้นตลอดไอ้ภัยมาจริงกักว่าแซ่บสอนมะกขือเนี่ส้มผักเซียนนานนานผักเซียน งานตักเสียนอยู่นี้ก็จะเอาตันยอดอ่ออนๆคุณวันต้องได้ตัดตัดเท่านยอดเท่านยอดเมื่อนี้เมื่อนี้จะเอายอดกระตินไปฝากแม่บ้านแม่บ้านพนสังบุตรท่านได้กินหมากได้กินตันยอดอ่อน โอ้มะเขือมะเขือต้นมะเขือเจ้าอยู่ใส่้าครับอจาจจะน้อยอต้นนี้กำลังเป็นนะเนี่ยแล้วว่าขั้นบบเด็ดมันเด็ดให้สุดไม้ออกขึ้นมากำลังโคดสวน,ม,น,สวนมียังขายว่าบ่มีต้องคอ่ได้การ ปูไว้กินบ so ูไว <Island> ้ก like <bbe> ินอ่าอะไมันกระบองามนมันหลืงบ้างเทอดหลบ้างทอดเงี้งเนาะเออกงเอองๆทอคนนี่มาซื้อเปน้ำเทอะมาซื้อเปน้ำเทโอ้แม่าเอ้มีใล่ะมีมีกำลังเด็ดอยู่ อันนี้เก็บกินกับมะพร้าวอ่ะว้ามะนวเป็นหน่วยแค่บางบางแค่เพ็บมักินเพ็บเนาะอันนี้มะเขือมะเขือก็ยั่งม่เป็นมากเยตะด้วยก็งามแลยล่ะม่เป็นหน่วยโอ้ต้นแบบงามเกลือก็งามเนาะก็เป็นหน่วยคุณเพื่เราเรามีเป็นหน่วยได้เป็นมากเหรเออของเราเป็นหน่วยละอย่าง อันนี้หมักกระทัมักระทั่นน้อยนี่เมัมกระทันหลายอยู่เือมักบวบคักคัก เด็เอไตวเดที oh ่อ oh เ้ทเอไ้ oh ่โ oh อ้ม oh ันนี่มันเดเอายอดกะทินก่อนแบบนี้มนบอกว่าให้ตัดเอาซะ ใช่พาไปเก็บมะเขือบัน,นี้มะเขือเยอะอีกฝากหนึง่งอีฝากนี้มะเขืออืมเป็มะเขือ Nếu mà đẹp, đẹp lắm, phụ nữ thì thấy Mặc tôn luôn đi, mặc nhau. Năm bả. Tèn. Tèn. Oh, Ô, mấy người nhảy thế này. Nói bọn. Người nhảy ra tuổi này. Chứ nó là bài học này, ông. Ừ. Ở ngoài người nè. ไหนชนิเบนละคนเรืองเพื่อนี่ก็บนแล้อยู่น้อยหนเออปักมือห้อยบวชใ่ถทงมืออือต้องใ่ถทงมือปักมือ มวนไปเนาะมาเห็ดสวนเอกหิดสว้ตอนนี้ก็ม,มีคนซื้อว่ะพะคมอือจีนโบราณเลยเอ้าพะคมเด้อใครใครต้องการจะขายก,กันเด้อเนี่ยพะคมต้นเด็ดใ,ให้ไปซีมเลยหวานหวานเซบ่บออร์แกนิกส่วนมะเขืเอเปิ้ลเด็ดมะเขือนะคโอ้กระนวยใหญ่เลวยนะอ่อ,อน,นอ,อ่อ,อนบรนะิสุทหอ่อนแล้วเนาะเออ,ออกระวยใหญ่อ่อนดีไปเห็ดปุ่นกินหิดปุ่น บไส่สมือเออบส่นี่เด็กองนี่ดนี่เบดนี่กองนี่เออเห็นบนวนี่วยบ้างอนี้มันวยใช่นี้เป็นโอ้ยจหน่อยใหญ่ไหนอีกหน่อยนึยูฟานี่น้อยคนนึงน้อยว่บนวยมันคับมันถ้ามันสูงแกนเขาก็เบเ ถึงมือเจังเลยนี่บึงขวดมันเลยต้องบึงขวดนะกินมะเขือก็ต้องบึงขวดมันเองโอ้ยนี่มันขวดน้ำเด้อขวดมันบอลนั่นก็ต้องบึงขวดมันน้ำเลยกินมะเขือนะมันอ่อนหลายมันเกลปลายมันใหญ่นะโยปลายมันเวตึงอนนะเออมันก็ต้องบึงขวดมันนั้นบทส่วนนั้นของเพชเราบูมบินมาเราเก็บบุญแล้วเว้ยเนาะเห็นวะเหลือ The bubble vinh mạc và mạc. Những ở đây không phải là. Tony ở đây. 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 ở đây. đây. Tony nó đây. đi đây. ở đây. Tony ở này Tony ở đây. Tony ở đây. Tony ở đây. đi, ở ธรรมดาของเกี้ยวันเสาร์วันศุกไอเขาใช่เออหน่วยนี้แต่ย,ยุนเออเดี่เห็นปะเมื่อที่ยังอันนั้นจะเห็นเจ้าของอันนี้มันนี่านี้อันนี้มันยังอันนั้นอยู่มันบอลลุนเท่นี่ยตัวนี้มันลุนล้านเอาได้เบุกมักรนะ มึงโดนเลยคุณหล่อนแล้วมันเด็ดได้ไดอือม,มันกร้องเีกกินเลยนะโอเคจะไหนขันกดมาหล่นเลยพราะ้องเรียกเนีย้ยงๆหน่อยเลยยาคืออยู่ป่าอยู่โดงเลยเสียงตัวจักจันทจังลุม mọi ngoài mọi nó mọi người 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 mọi Thằng thằng này nó kêu à, Hmm เนนี่หนีน่ยใหญ่ดีเว้ดยดีกอีกน่วยเล็กดีดีดเบิ้ลละเิ้ลยอะว่ะดิมักัวเก็บน้ำก็บหัน มีต้นสั่งดอกเลยเฮียบอกว่าต้องจะออกหม,มากใหม่นี่อ๋อออกดอกที่จะดูเป็นใหม่ละ่ะกลายละกลายจะได้กินสุดไมละคิดหนึ่งเนาะคิดหนึ่งพูดอะไรกันเนาะมันยันไงยนงจะปรุงไหมเนาะ ัวดีเลยมีน้อยอยู่บนอือหือนี่แยนีรเหรอพวกปลาอะไรพกนี้โบราณพวกปลาอะไรล่ะมีเก็บนีมผู้ว่านี่เก็บได้ประมาณเก็บมากเลยบกบกวะอืม ก็เลยแม่เอ,อาใจโอแล้วไปทำเนี่ออาไปวหนเอาไปใช้ทงขายวหมนอ้แม่งห้องดีห้องดีเสยียะทีเงียบล้นี่นี่ดองามงาม,งาม,มอะไรแม่โมจะวาง,งาม นี่นละมาแดงมาแดงหกตัว